ประเภทของแผนที่ สวัสดีครับทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับแผนที่ไปบ้างแล้ว วันนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องประเภทของแผนที่แบบต่างๆเพิ่มเติมครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องแผนผังและแผนที่กันก่อนนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องแผนผัง แผนผังคือภาพการย่อส่วนของสถานที่หรือสิ่งต่างๆ แล้วนำมาแสดงตำแหน่งของสถานที่หรือสิ่งนั้นๆบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆครับ และแผนผังนั้นใช้สำหรับการย่อส่วนพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก เช่น อาคารหรือโรงเรียนครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้สัญลักษณ์ต่างๆในแผนผังได้ เช่น ใช้รูปบ้านขนาดเล็กแทนอาคาร เป็นต้น และแผนผังมักใช้มาตราส่วนเป็นเซนติเมตรหรือเมตรครับ ส่วนแผนที่คือ ภาพการย่อส่วนที่แสดงตำแหน่งและลักษณะของสิ่งต่างๆที่อยู่บนพื้นผิวโลก เช่น อาณาเขตประเทศ ภูเขา แม่น้ำ ทะเล เกาะ เป็นต้น โดยใช้เส้น สี สัญลักษณ์ลงบนวัสดุที่มีพื้นแบน ราบ และจะใช้มาตราส่วนในการย่อขนาดจากของจริงบนพื้นโลก น้องๆอยากทราบข้อมูลของแผนที่เพิ่มเติมแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเช่นนั้นเราไปศึกษาประเภทต่างๆของแผนที่กันดีกว่านะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
แต่ก่อนที่จะได้เรียนรู้ถึงแผนที่ประเภทต่างๆ อยากให้น้องๆช่วยกันระดมความคิดกันก่อนนะครับ ว่าแผนที่ที่น้องๆรู้จักมีอะไรบ้าง
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับแผนที่ที่เราควรรู้จักนะคะ โดยครูไพลินจะมาเล่าให้เราฟัง ไปพบกับคุณครูกันเลยค่ะ
แผนที่ที่นักเรียนควรรู้จักมีอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ซึ่งก็คือ แผนที่กายภาพ แผนที่รัฐกิจ แผนที่เศรษฐกิจ และแผนที่เฉพาะกิจค่ะ มาดูแผนที่ประเภทแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ แผนที่กายภาพค่ะ แผนที่กายภาพหมายถึง แผนที่ที่ใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศ ซึ่งจะมีการใช้สัญลักษณ์ แทนส่วนต่างๆ ที่เป็นภูมิประเทศนะคะ หรือมีการใช้สีแสดงความสูงต่ำของภูมิประเทศที่ปรากฏในแผนที่ค่ะ ซึ่งเป็นแผนที่ที่นักเรียนได้เห็นอยู่เป็นประจำ เช่น แผนที่ประเทศไทยแสดงลักษณะภูมิประเทศ เช่น แสดงถึงภูเขา แม่น้ำเป็นต้นนะคะ เรามาดูแผนที่ทางกายภาพกันค่ะ ส่วนแผนที่ประเภทที่2นะคะ เรียกว่าแผนที่รัฐกิจค่ะ นักเรียนคงไม่คุ้นกับคำว่ารัฐกิจเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ครูมีความหมายและตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะ แผนที่รัฐกิจใช้แสดงการแบ่งเขตการปกครอง และแสดงสถานที่ตั้งของเมือง จังหวัด หรือภูมิภาคต่างๆนะคะ เช่น แผนที่ประเทศไทย แสดงจังหวัดและภาคต่างๆเป็นต้นค่ะ นักเรียนดูภาพประกอบด้วยนะคะว่า แผนที่รัฐกิจมีลักษณะเช่นไรนะคะ ส่วนแผนที่ประเภทที่3ที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ เรียกว่าแผนที่เศรษฐกิจค่ะ นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมคะว่า แผนที่เศรษฐกิจมันมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ แผนที่เศรษฐกิจเป็นแผนที่ที่ใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประชากรนะคะ เช่น แผนที่ที่แสดงแหล่งแร่ แสดงแหล่งปลูกข้าว หรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆในประเทศไทยค่ะ ซึ่งแผนที่ประเภทนี้จะทำให้เราเห็นถึงแหล่งเศรษฐกิจในแต่ละภาคว่ามีผลิตผลมากน้อยเพียงใดนะคะ เรามาดูภาพแผนที่เศรษฐกิจพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนแผนที่ประเภทสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือ แผนที่เฉพาะกิจค่ะนักเรียน ชื่อแปลกๆใช่ไหมคะ แผนที่เฉพาะกิจ นักเรียนคงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะว่า แผนที่เฉพาะกิจมันมีไว้ทำอะไร รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไหน ครูมีคำตอบค่ะ แผนที่เฉพาะกิจเป็นแผนที่ที่สร้างขึ้นสำหรับการใช้ประโยชน์เฉพาะด้านเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผนที่แสดงเส้นทางหลวง แสดงเส้นทางด่วน และแผนที่แสดงปริมาณน้ำฝนในแต่ละภาคเป็นต้นนะคะ
เพื่อนๆ คะ ครูไพลินบอกว่ามีแผนที่ที่เราควรรู้จักอยู่ 4 ประเภทค่ะ ทบทวนกันอีกครั้ง ได้แก่ แผนที่กายภาพ แผนที่รัฐกิจ แผนที่เศรษฐกิจ และแผนที่เฉพาะกิจค่ะ ฟังชื่อดูแล้วไม่ค่อยจะคุ้นเลยนะคะ แต่ก็เป็นความรู้ใหม่ที่มีประโยชน์สำหรับเราทุกคนค่ะ ที่เราจะได้เรียนรู้ว่าแผนที่ที่เราใช้กันอยู่นั้นมีหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทก็มีความสำคัญเฉพาะของแผนที่ประเภทนั้นๆ ต้องขอบคุณครูไพลินมากนะคะ ที่ให้ความรู้เรื่องแผนที่ประเภทต่างๆ ทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นค่ะ เราไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันต่อนะคะเพื่อน
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนจบบทเรียนเรื่องประเภทของแผนที่ในวันนี้ ขอถามน้องหน่อยนะครับ ว่าแผนที่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ใครที่ทราบคำตอบแล้วให้เขียนคำตอบใส่กระดาษแล้วส่งคุณครูประจำชั้นได้เลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ก่อนจากกันในวันนี้เรามาทบทวนชื่อของแผนที่แต่ละประเภทกับกิจกรรมฉายเดี่ยวเพราะเราคู่กันนะครับ โดยให้นำคำตอบที่อยู่ในตัวเลือกมาใส่ในช่องว่างในแต่ละข้อ ให้ประโยชน์และชื่อประเภทของแผนที่สัมพันธ์กันนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ลงมือได้เลยครับ แผนที่รัฐกิจ แผนที่รัฐกิจใช้แสดงการแบ่งเขตการปกครอง แผนที่เฉพาะกิจ แผนที่เฉพาะกิจทำขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะด้าน แผนที่กายภาพใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศ แผนที่เศรษฐกิจใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องทางเศรษฐกิจ เรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อที่ 1 แผนที่รัฐกิจใช้แสดงการแบ่งเขตการปกครอง ข้อที่ 2 แผนที่เฉพาะกิจทำขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์เฉพาะด้าน ข้อที่ 3 แผนที่กายภาพใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศ ข้อที่ 4 แผนที่เศรษฐกิจใช้แสดงลักษณะภูมิประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องทางเศรษฐกิจ แผนที่ประเภทต่างๆที่ได้เรียนรู้ในวันนี้มีประโยชน์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ ในครั้งหน้าเราจะพบกันพร้อมกับเรื่องแผนผังบอกตำแหน่งกันนะครับ น้องๆจะได้ทราบประโยชน์ของแผนผังกัน และพบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ